กลับมาติดตามอารีนา36 ในเบรกสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่สนามแอนฟิลด์นะครับ หงแดงลิเวอร์พูลซึ่งเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก
ครับ
แล้วก็จ่าฝูงของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ league phase นะครับ จะพบกับ สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าจากมิดแลนด์ซึ่งเพิ่งจะเสียตำแหน่ง จ่าฝูงฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกมาให้ลิเวอร์พูลเพราะความผิดพลาดของพวกเขาเองนะครับ
อืม ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์แต่ว่าสัปดาห์นี้ประหลาด จัดคู่นี้ไปเตะตี 3
ใช่ครับโอ้เป็นค่ำคืนดึกสุดเลยแหละแต่ว่ามันก็ดีได้เห็นทีมอื่นด้วยว่าคะแนนเขาจะไปไหนกัน
นะฮะ ยาวๆนะครับก่อนที่เกมจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ เพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยต่างกำศึก
ครับ
ต่อเนื่องมากนะครับ ก็คือ7นัดใน 21 วัน
อื้อฮือ
โหโคตรจุน
คือได้พัก
หนักจริงๆ
2วันแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือต้องเตรียมพร้อมร่างกายแล้วอะแล้วที่สำคัญคือมันเป็นเกมที่นักบอลแต่ละทีมเนี่ยใครที่มี squad ทีมที่น้อยกว่าเนี่ยโอกาสเพลี่ยงพล้ำมันสูงมาก
ครับผมนะครับเราจะเห็นได้ ชัดเลยต้องใช้การระบบการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันก็เปลี่ยนเยอะก็ไม่ได้อีกนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้จุดของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับหลังที่เราเลือก 3 จุดตอนนี้ซิมิการ์ดคือตัวเลือกแรกไหมสำหรับแบ็กซ้ายหรือเกมนี้จะเอาโรเบร์ตสันก่อน
พอเข้ามาสู่ลีก ผมเชื่อว่าโรเบิร์ตสันกลับมา อ่ะมันจะหมุนชัดเจนเลยภาพนี้แน่นอนกลับมาแน่แล้วเราเห็นว่า
ครับ
character ของเขาอะ ความดุดันในเรื่องของเกมรับมากขึ้นกว่าการสร้างสรรค์เกมรุก
ครับ
การที่ใช้ speed โอ้โหเราเคยเห็นวิ่ง overline ไปตลอดบนท้ายตอนนี้น้อยลงเพราะว่าคุณภาพที่บอกทั้งกักโปทั้งดีอาร์ตเขามีคนสองคนที่พร้อมเปลี่ยนในพลังนั้นอยู่แล้วคุณเก็บพลังคุณไว้ใช้เกมรับ
ครับ คุณไม่ต้องนะ โอเค พูดถึงหมุดนี้ก่อนเลยก็ได้ครับก็คือดีอาร์สกับกักโป
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเลือกตัวเดียว
อืม
ล่าสุดลงพร้อมกันแล้วทำงานได้ดีแต่เหตุผลก็คือว่า
อืม อืม
ตัวของอาร์เน สล็อตเองมองว่าโยธานทาเนี่ยใหญ่
อืม
เพราะถ้าใหญ่เนี่ย ไปชนตรงๆเอานูนเยสชนไม่ได้แน่แผนไม่แตก
ไม่ได้ต้องใช้ความเร็ว ถูก
นะฮะแล้วก็เป็นกองหลัง3ด้วย
อืม
เป็นทับโซบา
อืม
นะฮะเป็นฮินคาปิเย่ถูกไหม
โอ้โห
มันใหญ่หมดแต่ทีเนี้ยพอมาเจอกับวิลล่า
โอ้ อืม
ซึ่งเล่นเซนเตอร์คู่โค้ชจุนมองว่า
ครับ
มันจะ drop ได้ไหมล่ะคนที่ยิง3ประตูมา
ในแนวทางความคิดของผมนะผมมองว่าโอเคถ้าเกิดว่า จะเอาความเร็วไปเล่นก่อน แล้วเอากักโปจังหวะลงไปหรือถ้าสตาร์ทกักโปก่อนแล้วใช้ความเร็วด้านข้างคือคู่เนี่ยผมมองว่าต้องใช้ใครคนหนึ่งก่อนอย่าลืมถ้าเอาไปใช้คู่เลยในเวลานี้ไม่ได้เราเห็นกักโปไปเล่นข้างในด้วยนะ
ใช่วันนั้นสลับ
เป็นเหมือนหน้า แล้วภาพที่ตามมาคือโจนเองเป็นเหมือน false nine อีกแล้ว
ใช่
ณเวลานี้นูเยสเองอ่ะ เขามีกองหน้าเหลืออยู่ตัวเดียวเพราะโชต้าเจ็บนูเยสยังต้องพักเป็นสำรองก่อนเพราะเขามองว่าแท็กติกที่2คือเมื่อไหร่ line shape เขาเริ่มระส่ำค่อยนูเยสลงไปเคลื่อน
อย่างเงี้ยเกมนี้ก็เท่ากับว่านูนเยสต้องเล่นก่อน
ถูก
เพราะว่า ไม่ว่าใครจะมายืนเดียโก้คาร์ลอส
อืม
ไทโรนมิงที่กลับมานะฮะจะควอนซ่าหรือใครไม่รู้แล้วก็เปาตอเรส
อืม อืม อืม
ยังไงนูนเยสกินได้
อ่า พี่บีรู้ไหมสิ่งที่เราเห็นอาร์เนสล็อตถ้าใครอ่านในเรื่องของ squad ทีมพอ start line-up มา ถ้าลีก ใช้ 11 ตัวที่เป็นตำแหน่งที่ ทำได้ดี
อืม
เดินต่ออย่างนั้นต่อแต่ถ้าบอลถ้วยลีกคัพกับแชมเปี้ยนลีก
อ่า
คุณสามารถขยับได้และเปลี่ยนระบบการเล่น
อืม
สังเกตอันเนี้ยชัดเจนเลยว่าในสล็อตวางแผนอย่างนี้เลย
อืมใช่ ใช่ ก็คือบอลลีกจะเล่นอย่างเงี้ย
ใช่
คือมีแนวทางชัดเจน
เป็นทรงชัดเจน
แต่ถ้าในฟุตบอลถ้วยต่างๆเนี่ยเขาจะพลิกโฉมหน้าพลิกโฉมทีม
จะเปลี่ยนระบบฟอร์นายเอาโจรไปเอาคักโปมาเป็นหน้าคือจะหมุนได้ให้เห็นเลย
อืม อืมอืม แหมแต่ฟอร์มตอนนี้โค้ชจุนกักโปดีมากดีอาร์ตแฮตทริกเลือกคนหนึ่งถ้าโค้ชจุนเลือกใคร
ผมเลือกกักโป
เลือกกักโปก่อน
ใช่เหมาะกับเกมอย่างนี้
อืม
เหมาะกับเกมที่มิงเอง <laughs> เหมาะกับเกมที่คู่เซนเตอร์ช้าใช้คำนี้นะ
อ่า โอ้ก็มันกินได้หลายรูปแบบจริงอะอย่างที่เราเห็นนะครับว่าเวลาที่มันเข้าไปในเชิงลึกต่างๆดูกักโปมัน
ครับ ดูเนียนนะ
ดูเนียนนะที่เหลือเชื่อนะ
เนียนกว่าดูสุขุมกว่า
นะครับด้วยวิธีการ
ครับ
ก็คงจะเป็นแบบนี้ส่วนตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่ง
อือฮึ
กลางสัปดาห์ใช้เคอร์ติสโจน
ครับ
แล้วก็มีผลในการแอสซิสต์สวยๆ
อืม
แอสซิสต์ได้เด็ดขาดมากตัดหลังทับโซบา
ใช่ โอ้โหจ่ายลุง
ตัดขั้วหัวใจทาไปให้กับดิอาซยิงลูกแรก
ครับ อืมโจนกับโซบอสไลน์นะอ่ะถ้าเลือกนะณเวลานี้ความมั่นใจความห้าวถึงแม้ <laughs> ผมก็ยังมองว่าโซบอสไลน์อ่ะมันไม่ห้าวไม่สุดอ่ะโจนมันดูแบบน่ากลัว คนเข้าในกรอบอ่ะดูน่ากลัว
ดูลุ่มลึกกว่านะ
ดูดุดัน โซบอสไลน์ดูจังหวะเหนียมดู เหมือนคนหล่อกับคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรวัยรุ่นพร้อมบวกอ่ะ
หล่อ กับแปลก
เออ
เพราะว่า
คนละอย่าง
หล่อเนี่ย30ไปแล้วก็ไม่หล่อละ
ไม่หล่อแล้วแต่นี่
แต่พอแปลกเนี่ยแปลกทั้งชาติ
โอ้โหยังไงก็ดูดี <laughs> มีให้พูดถึงตลอด
ใช่
อ่ะผมเลือกโจร
เราเจ้าของแปลก
<laughs> เราชอบของแปลก
เพราะว่าตั้งธงมิดฟิลด์เนี่ย แม็คลิสเตอร์กับกาเวนแบชเนี่ย
ให้เลย
มันคือกระดูกสันหลังจริงๆอ่ะนะฮะไม่ควรเปลี่ยน
ใช่ อืม
นะ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะหยิบมาลุยทีนี้มาดูฝั่งของ
ครับ
แอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยหลังจากที่ออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงและก็รุนแรงเหลือเกินนะครับอยู่ๆเนี่ย
ครับ
โอ้แอสตันวิลล่าทั้งพังมาต่อเนื่องแล้วครับ3เกมติดแล้วนะครับ
ครับ
สำหรับวิลล่าที่ดูมึนมากและล่าสุดเนี่ยไปเสีย ลูกโทษที่จุดโทษจนทำให้เป็นที่มาของความพ่ายแพ้ต่อคลับบรูซ
แหม
ไป 0-1
แฟนวิลล่าถามว่าวันนั้นอาร์เซนอลก็ทำอย่างเงี้ยทำไมไม่โดนจุดโทษบ้างอะ
ปีก่อนนี้นะฮะใช่
<laughs> เป็นคำถาม
กาเบรียล
แต่ในมุมกลับกันว่า มุมมองผู้ตัดสินคนละอย่างแล้วมันมีสัญญาณส่งมาเฮ้ยว่ามันมีการสตาร์ทเกมแล้วนะแล้วคุณไปจับได้ยังไง แต่ก็ต้องยอมรับว่าอูไนเมรี่เองที่เราบอกเขาเป็นทีมที่เล่นได้ shape สวย พอเล่น shape สวยเมื่อไหร่ที่ shape มันมีความผิดพลาดมันโดนลงโทษแต่วันนั้นน่ะความผิดพลาดที่เล่น ให้เห็นอ่ะมันเป็นเรื่องของบุคคล
ใช่ความผิดพลาดส่วนตัว
มันไม่ใช่ระบบ
ใช่
ตรงเนี้ยมันไม่ได้เสียหายอะไรแต่แนวรุกอ่ะมันพากันฝืดไง
อืม
การแพ้กับสเปอร์ 4-1 วันนั้นอ่ะ
โอ้โหอันนั้นนะผมว่า
ยับแบบ
ทำลายหัวใจไปเหมือนกันนะความมั่นใจนะ
แต่เริ่มต้นสตาร์ทเกมดี
อ่า ครับ
เปิดหัวมาโอ้โหดูเนี่ยอูไนเมรี่มีปัญหาเรื่องแรกคือเมื่อไหร่แท็กติกแรกอ่ะมาดีเลย
อ่า อืม
แต่ยืนระยะไม่ได้
อืม
แล้ว detail ของผู้เล่นที่เป็นความ
อืม อืม
error ของผู้เล่นมันเกิดขึ้นกับเขา
อืม ครับ ก็หลายคนก็มองว่าส่วนหนึ่งก็คือตัวของ แอสตันวิลล่าเองเนี่ยบางทีตัวเลือกแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลย
ครับ ใช่
จนมองว่า ในพื้นที่ข้างในในการพูดคุยในการซ้อมเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนมันขบกัน
มันเจาะใครไปได้คนหนึ่งเพราะว่าจะใช้ใครมันรู้สึกว่าเสียดายคนนี้
อ่า ใช่ครับ
แน่
นี่แหละ ถ้าพูดถึงประเด็นนี้ฮะก็คืออย่างตอนนี้เอสซี่คอนซา
ครับ อืม
เปาตอเลสดีโก้คาร์ลอส
อืม อืม
ไทโรนมิง4คนเนี่ยมันเท่ากันหมดโค้ชจุนเลือก2
ใช่ ดูดิ
สมมติว่าถ้าจะตัดไปนิดนึงก็ต้องไปตัดแมตตี้แคทออกอะแล้วเอา
โอ้โห
คอนซ่าไปเล่นแบ็ค
ดูดิมันก็ที่บอกเสียพี่เสียดายไอ้รักพี่เสียดายน้องแต่ในมุมกลับกันมันจะเลือกใครมันต้องไปอ่านแท็กติกของคู่แข่งด้วยจะจุดหนึ่งกับในสภาพร่างกายความพร้อมของผู้เล่น
ถูกไหม อ่า อืม กองหน้าก็อย่างที่เห็นมีให้เลือก 2 คน
วักกินโอ้โหเยอะมาก
แต่ว่ามันลงได้แค่คนเดียวดูรันกับวัตกิน
อืม อืม
ตรงกลางเนี่ย <coughs> ก็โอนาน่ากับธีรมันดูแข็งดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวเปลี่ยนไม่มีนะโค้ชจุนเหมือนกับว่า
ใช่
ต้องใช้คู่นี้
เออ
เป็นหลักเป็นหลักเป็นหลักแล้วมันช้ำ
เออ ใช่มันเริ่มเลยเห็นว่ามันเร่งไม่ขึ้น
อืม
ที่บอกอ่ะ คนที่แบบร่างกายมันโรยเนี่ย ลงสตาร์ทเกมมันดูสดนะพอสักพักมันเริ่มเฉาไปเรื่อยแท็กติกแรกตอบโจทย์ที่บอกว่าวันที่เล่นกับสเปอร์
ครับ อืม
แท็กติกแรกดีเลยโอ้โหสตาร์ทมาเปิดหัวยิงนำก่อนปุ๊บพอหลังจากนั้นเริ่มรู้สึกว่าสเปอร์เริ่มเปลี่ยน speed ได้สิ่งที่ผมห่วงที่สุดอะคือข้างบนณเวลานี้โอเคถ้าบอกว่า แม็กกินกลับมาแล้วบทท้ายแม็กกินเองเนี่ยตอนที่ไม่มีแม็กกินเฮ้ยทำไมดู มันเล่นมี shape สวยกว่านี้
อ่าอ่า
แม็กกินไม่ค่อยเล่นเกมรับ มากขึ้น
อืมอืมนะฮะก็คือพอไปยืนหน้ากระดานดูวิลล่ามีปัญหานะครับ
ครับ
เอาละฮะทีนี้ จะแพ้อีกไหมฮะแอสตันวิลล่าแล้วลิเวอร์พูลจะชนะต่อเนื่องอีกไหมครับโค้ชจุน
โอ้โห พอพูดคำนี้ไปดูอ่ะมันก้มดูสถิติแล้วตกใจแล้วอ่ะ
อ่าลิเวอร์พูลก็
5 เกมหลังลิเวอร์พูลชนะ 3แย่สุดคือเสมอ2แต่ล่าสุดที่เจอกันคือ
เย็นเตรก
3-3 ในฤดูกาลที่ผ่านมา
อืม
แต่ไม่ใช่ โค้ชคนนี้
เปลี่ยนแล้ว
ใช่
ครับผม
ถึงเวลาฮะถึงเวลาที่บอกว่าลิเวอร์พูลเอง แม่ผมยังห่วงที่บอกว่า มันจะดีแบบ perfect ทุกอย่างเลยเหรอ
เออ ผมก็ยังแอบคิดอยู่
มันต้องมีอะไรที่ตั้งคำถามก่อน FIFA Day นะมันถึงเวลาที่ผู้เล่นต้องโหลดมั้งไหมคุณจะใช้กลางคู่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่ได้นะ
เออ
คุณจะใช้คู่เซนเตอร์อย่างนี้ตลอดเวลาไม่ได้นะ
อืมแต่มันก็แข็งแกร่งอยู่ดี
ให้โอกาสคู่นี้ผมมองนะโอกาสเสมอเกิดขึ้นผมยังเชื่อความเคี่ยวของอุไลเนเมรี่
เอาละ มานะ
ถึงเวลาที่เขาต้องถอยตัวเองมาเยอะๆโอกาสเสมอครับในสกอร์ที่เคยแหมไม่เคยเกิดขึ้นในเวลานี้เคยเกิดขึ้น
ครับ เท่าไหร่ฮะ
1-1 3-3 เอาเป็น 2-2
เอา 2-2 <laughs> โอเค
ครับ
นะเขาจุดบอกว่า เสมอกัน 2-2 นะครับจริงๆผมก็แอบคิดคล้ายๆกันว่า มันจะอะไรขนาดนั้นนะครับคือบางแมตช์ก็ไม่ดีอะแต่พลิกได้นะครับ
เป็นผู้ชนะ
เกมนี้วิลล่าแข็งนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันดูเหมือนดวงตกหน่อย
อืม
ผมลดสกอร์โค้ชจุนแล้วกันเป็นลิเวอร์พูล
ครับ
2-1 นะครับลดสกอร์จากฝั่งวิลล่าลูกหนึ่ง
ครับ
แต่เกมนี้เดี๋ยววิลล่านำก่อนอีก
มาสตาร์ทดีจริงๆฮะ
<laughs>